หัวข้อภูมิธรรมชี้แบงก์ชาติไม่ใช่องค์กรที่ไม่สามารถวิจารณ์ได้และยันหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อความเป็นจริงใจและห่วงใยต่อผลกระทบของเศรษฐกิจ วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้แสดงความเห็นผ่านทาง เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับการวิจารณ์แบงก์ชาติว่าไม่ใช่องค์กร หรือสถาบันที่ไม่สามารถวิจารณ์ได้และยังยืนยันว่าการแสดงความคิดเห็นของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรได้สะท้อนความจริงใจและความห่วงใยต่อผลกระทบจากภาระทางเศรษฐกิจที่บีบคั้นชีวิตของประชาชน ในคำแถลงของนายภูมิธรรมเขายังชี้แจงว่าการแสดงความเห็นของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นการแทรกแซงแต่เป็นการสะท้อนความห่วงใยและความเป็นจริงใจและเป็นสิทธิ์ของทุกคนในสังคมที่มีความสัมพันธ์กับแบงก์ชาติที่จะแสดงความเห็นของตนต่อแบงก์ชาติได้อย่างเสรี นอกจากนี้นายภูมิธรรมยังชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการใช้ความรู้และปัญญาในการตัดสินใจและเสนอเหตุผลต่อประชาชนเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาทั้งเศรษฐกิจและสังคม ในท้ายที่สุดนายภูมิธรรมกล่าวถึงการใช้สื่อมวลชนในการแสดงความคิดเห็นและเรียกร้องให้สื่อมวลชนเป็นอุปมที่มีความสัมพันธ์กับความเป็นจริงและประโยชน์ต่อสังคม